ตอนนี้กำลังสร้างอย่ามองข้ามกันได้ไหม มาอีกแล้ววะแหมเราเนี่ยออกข่าวทุกวันเลยนะเตงดังใหญ่แล้ว สวัสดีทุกคนได้อยู่กับผมหนึ่งแกปี้วัยรุ่นสร้างตัวมาเลยครับผมคลิปนี้แม่ตามชื่อคลิปเลยครับช่วงนี้ต้องเอาตังค์ไปซ่อมรถไง ยับเลยทุกวันนะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมไปช่วย สงสารนะครับขับรถขับอะไรกันช่วงนี้ก็ระวังหน่อยนะเดี๋ยวช่วยออกให้20สำหรับวัยรุ่นสร้างตัวคลิปนี้มีเกมใหม่มาให้เล่นกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ดูนั่นก็คือ เกม Among Heroes Fantasy สามก๊กของคุณเหนือจินตนาการ เป็นเกมสไตล์ IDLE RPG Fantasy ที่เล่นง่ายเล่นเพลินได้ทั้งวันทั้งคืนไม่เชื่อดูตาผมดิ อ่ะดูขอบตาผมดิเป็นประกันไหม ตัวละครสวยหนุ่มนมให้เจริญหูเจริญตา <laughs> อันนี้ได้เลยเฮียให้ไปเลย10เต็ม10แถมถ้าทำภารกิจครบเนี่ยจะมีกาชาตัวละครให้สุ่มถึง500 ครั้งยอดลงทะเบียนเกมตอนนี้ครบ1 ล้านแล้วนะครับดาวน์โหลดเกมภายในเดือนแรกรับรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้ามากมายรวมทั้ง skin หลีลิ่งชีที่สวยๆฮะแดงผ่าน item code พิเศษอย่าลืมรีบโหลดและรีบเข้ามาเล่นเกมนี้กันเยอะๆนะครับพี่น้องแหมขายเยอะพูดแยะขนาดนี้แหละเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันจะสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่า อย่าลืมเข้ามาแล้วก็เข้าไปดูตรงเตี่ยวเซียนจันหล่มด้วยนะครับ โอ้คุณเห็นหรือเปล่า คุณเห็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่า ถ้าคุณเห็นอย่างที่ผมเห็นนะก็นั่นแหละครับโอ้ นิเซ่ บอกเลยว่าเก่งนะเพราะว่า skill นางเนี่ยสร้าง damage แล้วก็ขโมยโทสะทีมตรงข้ามได้ด้วยนะครับเหมาะกับการ PVP มากมันมี preview ให้ดูด้วยนะเนี่ยดูเตียวเซียนเรา ดูแล้วนะ นี่ดูเห็นไหมดูการใช้ skill ดิ ดูดิดูดิ ดูดิการต่อสู้โมเดลในการต่อสู้ผมว่าตรงปกเลยอ่ะอันเนี้ยเราสามารถจัดทีมนะให้เข้ากับ combo ของเราเดี๋ยวดูนี่หน่อยดีกว่าแดนจันมายานี่ผมว่าจะสุ่มสักหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องได้จากกิจกรรมนะอันนี้เตี่ยวเซียนจันหล่มนะอันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับใครที่จะเล่นที่จะสุ่มอันนี้มันฟรี1ครั้งนะเดี๋ยวเราลองกดดูสักทีหนึ่งเผื่อได้ไป แต่มันไม่ได้หรอกถ้ามันได้มันก็ฟุกเกิน ได้หินมาก้อนหนึ่ง นะครับโอเคเรามาดูตัวละครกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ดูนี่ skin เนี่ยเราก็ต้องไปปลดล็อกเอาแต่ว่าอยู่ในกิจกรรมติดตามเอาแล้วกันนะว่ากิจกรรมมาตอนไหนอะไรเงี้ยมี3 skin เพราะว่า skin นี้สวยสุดนะเพราะว่ามันเบิ่มสุดนั่นเอง <laughs> ผมชอบ มาอีกแล้ว โอ้ นิซ่า กูว่าคลิปนี้ไม่ได้ลง YouTube แล้วโดนแบนก่อน
คือลือน่ะ
คือเห็นความเบิ่มอะไรเงี้ยแล้วแบบคือความเป็นชายของผมมันพุ่งพล่านนะมันแบบ มัน โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเกมไม่โดนเกมอันนี้เนี่ยมันจะเป็นสมุชนะครับเราสามารถที่จะดูได้ว่าในเกมเนี่ยมีตัวอะไรบ้างครับแล้วก็มีระดับบอกนะสีแดงเนี่ยก็คือเก่งนะครับระดับเหลืองเนี่ยก็คือเก่งหน่อยๆเดี๋ยวเราไปดูโมเดล กันหน่อยดีกว่านะนี่ดู
ท่านนายพล อยากจะฟังกวีหรือเสียงดนตรีกันล่ะ
ซัวบุญกี่อุ้ยมีซับ มีภาษาไทยผมบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะตรงปก นะครับเราจะให้ดูแต่สาวๆนะครับเพราะว่าเราไม่ชอบผู้ชายครับเราชอบสาวๆเนี่ย
ล่องลอยดั่งเช่นหิมะ หน้าที่ของข้าคือการปกป้องทุกคีน
เตี่ยวซ อะไรเงี้ยเสียงพากย์ก็โอเคอยู่นะเสียงพากย์ก็ดีเลยนี่ดูเตียวเซียนร่างเดิม
แค่จะรอท่านพี่ คว้าชัยชนะกลับ
ว้าว โอ้ดิซ่า ต้องบอกเลยว่า artwork เกมนี้ไม่ธรรมดานะครับคลิปเนี้ยผมจะมาสุ่มที่แท่นบัญชาการนะครับแท่นบัญชาการเนี่ยจะเป็นการที่เรามาหาตัวละคร5ดาวสำหรับการหาตัวละคร5ดาวเนี่ยก็จะมีโอกาสได้แค่ 0.4 แต่ว่าไม่ต้องกลัวครับว่าทำไมมันจะได้ยากเอาจริงนะมันสุ่มแค่10 ครั้งอ่ะมันได้เลยนะเว้ยมันมีการันตีว่ะเกมนี้อ่ะเดี๋ยวสุ่มให้ดูอันเนี้ยสมมติว่าสุ่มอีกแค่ครั้งเดียวเราได้เลย5ดาวนะเดี๋ยวผมดูนะเห็นไหมได้เลย5 ดาวเนี่ยไหม
ก๊กจ๊กก๊กเราคือผู้จุดประกาย
คือเกมนี้เนี่ยมันได้ง่ายมากไอ้10 ครั้งเนี่ยคือเรากด10 ครั้งเนี่ยใช่ป่ะเรากดไปเลยเนี่ยสุ่ม10 ครั้งเนี่ยเรามี 2,000 อ่ะเราได้เลย5ดาว1ตัว เพราะงั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวละครเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับคุณผู้ดูว่าคุณเนี่ยจะได้เล่นแต่ตัวอ่อนๆมันไม่มีทางมาเริ่มกันเลยดีกว่าจุกรู ผมจะสุ่มสัก20 ครั้ง ดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้าง แต่เราได้5ดาวทุกตัว ว้า ได้อ้วนสุดมาตัวหนึ่งไอ้อ้วนสุดเนี่ยยังไม่ได้เป็นขุนพลนะถ้าขุนพลมันจะขึ้นกับว่าขุนพล เนี่ยเห็นไหม5ดาวมาอีกแล้วดูดิ แต่ไม่ต้องลุ้นนะคือมันได้อยู่แล้วอ่ะโอ้ ป้างเข้าไปเป็นขุนพลป่ะ ไม่ได้ตัวนี้ยังไม่เป็นขุนพลนะ ขอขุนพลสาวๆจงมาสาวสาวสาวสเตอร์โอ้โหไอ้นี่มาอีกแล้วมึง หยุดก่อนมึงหยุดก่อนมึงมาหลายรอบแล้วมึงมาหลายรอบแล้ว มาเลยสาวสาว พร้อมยัง มาเร็ว อู้มาแล้ว เป็นขุนพลป่ะเป็นขุนพลป่ะโอ้ไม่เป็น โอ้ไม่เป็นโอ้ย ว้า มาเลยพ่อกูรวย <laughs> พ่อพี่เติมมาให้เยอะอุ้ยอ้วนเสียวเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นโล่อย่างนี้เว้ยถ้ามันได้ยากไงไหมมีชื่อโชว์ด้วยมาแล้วหนึ่งตัวโอ้ยขอบคุณมากพ่อโอ้โหพ่อเติมตังค์ผมเยอะมากเลยอะผมเขินเลย ต่อดิ คุณพล สาวๆมาหน่อยพ่อ ไปอยู่ไหนหมดวะ มาหน่อย โอ้โห ไม่มาเลยว่าเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันสำหรับสุ่มนะและนี่ก็คือตัวที่ผมสุ่มมาได้นะคุณผู้ดูก็ประมาณเนี้ยโอ้โหดูดิได้ราชครูมาเยอะมากเลยราชครูนี้แทบจะถมบ้านได้เลยเนี่ยดูดิเดี๋ยวผมมาอัพตัวละครให้ดูนะครับเพราะว่าเราได้ตัวซ้ำๆมาอย่างเงี้ยปุ๊บตัวละครก็อัพง่ายๆครับก็กดอัพเลเวลเนี่ยแค่นี้กดอัพเลเวลไปเลย ขั้นแรกก็จะได้แค่ เนี่ย40เราก็กดปลดล็อกเพราะว่าตัวเราซ้ำได้ไง พอได้สักเวล100อ่ะเดี๋ยวมันจะให้เพิ่มดาว อันนี้จะได้ต้องใช้คุณพล5ดาว3ตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวเราดูตัวที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ ไอ้นี่ละกันไม่ได้ใช้อ่ะ มันไม่ได้ใช้เราก็เอามาไอ้นี่ได้เรามีปะเชี่ยเราไม่มีว่ะถ้าเราไม่มีเราอัพไม่ได้นะว้าเสียดายจังเนี่ยเป็น1ดาวแดงเห็นไหมอันนี้อัพไม่ได้แล้วก็คือต้องหยุดแล้วก็ได้แค่นี้พอเราอัพตัวละครเราครบแล้วป่ะเราก็ใส่ของก็กดติดตั้งเลยก็ได้นะเนี่ยเราก็จะสามารถใส่ของได้แล้วก็ใส่อัญมณีไอ้พวกนี้เป็นจี้ก็จะเพิ่มความสามารถในตัวละครได้อีกนะครับเราเพิ่มสาวๆไว้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้นี่ผมอัพไว้อีกตัวนะคือฮูหยิน
ท่านนายพล มาเป็นแขกกังตั๋งของข้าบ่อยๆนะ
นี่ ได้เลยค่ะเดี๋ยวมาบ่อยๆนะ เอางี้ดีกว่าผมรู้แล้วผมจะจัดทีมยังไงคุณไปดูคือด้วยความที่มันมีแบบ มันมีอันดับขึ้นบอกอะของเซิร์ฟผมจัดตามอันดับของเซิร์ฟเลยแล้วกัน <laughs> คือมันเก่งอยู่แล้วแหละถ้ามันตามเซิร์ฟแล้วมันยังไม่เก่งนี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะโอเคเราก็จัดทีมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็เอาตัวที่เก่งที่สุดใน ทีมของเรานะครับก็ได้มาทั้งหมด6ตัวนะครับแล้วก็เวล100เราไม่สามารถปลดไปต่อได้เพราะว่าเราไม่มีตัวละครนั่นเอง เดี๋ยวค่อยไปหาปลดนะครับคุณผู้ดูพอเราอัพตัวละครเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยยังมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเราก็มาเอาสัตว์เลี้ยงด้วยนะเดี๋ยวเราซื้อก่อนอันนี้ซื้อ1ตัวนะครับซื้อตัวนี้ซื้อ นี่มังกรแล้วเราก็สามารถอัพได้นะแต่ว่า ต้องใช้ VIP นะครับไม่งั้นเร่ง speed ก็ได้เนี่ย ก็เร่ง speed ง่ายๆครับในการใช้อันนี้เร่ง speed เต็มละปลดล็อก แปะ นี่เราก็ได้มา1อันเมื่อกี้นี้ เป็น skin มังกรนะครับ นี่เราก็ใส่มังกรเข้าไป ก่อนเราก็อัปเกรดได้นะครับแต่ว่าเราต้องมี ของนะครับเนี่ย มังกรเนี่ยเราก็ต้องไปตีนะอันนี้ตีได้นะ เดี๋ยวลองตีก่อนนี่ตีตัวนี้ไม่รู้ไหวป่ะนะต้องลองดูเนี่ยเข้ามาในเกมนะครับก็จะประมาณนี้ตัวเกมเราก็จะแบ่งเป็น2ทีมนะเป็นเกมแนว RPG นะครับ
ไม่ต้องกลัวนะ มีข้าอยู่ทั้งคน
การใช้ skill สามารถทำให้เป็น auto ได้นะ อันนี้เป็นมังกรเรา พ่นไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ โอ้ยดูดิตีแรงกว่านะเนี่ย ตานเลย ตูมลิโป้ ตัวนี้เก่งที่สุด ตายเลย ทีเดียวรู้เรื่อง เดี๋ยวไปตะลุยด่านกันบ้างดีกว่าน้องๆยังเวลหนึ่งอยู่เลยอ่ะเนี่ยเราสบายแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะ
เราแค่มังกรมาเป่าก็ตายกันหมดแล้วเพราะว่ามังกรเราก็ช่วยได้เยอะ ชิล บอกเลยว่าชิลจริง
A few moments later.
แล้วก็อีกหนึ่งระบบนะครับที่ทำให้เราสบายมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือระบบ IDLE นะครับก็คือเนี่ยเห็นไหมมันก็จะตีอย่างเงี้ยนะตีอยู่ตรงเนี้ยเป็นการเก็บเวลเองแล้วก็เราก็มากดรับทรัพยากรตรงนี้นะว่าเนี่ยตอนเนี้ยเราปล่อยไปชั่วโมงแล้วเราก็มากดรับของเราก็ได้ของเลยได้เวลด้วยได้ของด้วยเห็นไหมสบายถ้าเกิดว่าเรายิ่งเล่นเนี่ยบทตรงเนี้ยใช่ป่ะมันแบบเราไปไม่ผ่านสักทีหนึ่งเราก็เก็บเวลก่อนก็ได้โดยการปล่อยให้มันเล่นเองนั่นแหละแล้วเวลตัวละครเราก็จะแบบอัพไปเรื่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปลงสนามเล่นกับคนอื่นดูบ้างดีกว่านะคุณไปดูเดี๋ยวเรามาดูตรงหน้าของสังเวียนดีกว่านะ หน้าสังเวียนเนี่ย เราจะตบใครดีนะตอนนี้พลังต่อสู้เรามีเท่าไหร่นะผมขอดูนะหน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านเรามีพลังต่อสู้แค่2.7 ล้านเอง <coughs> ไปเดี๋ยวผมไปตบน้องๆหนูๆดูกันก่อนดีกว่านะครับอันนี้เป็นข้ามเซิร์ฟนะดูการตบน้องๆหนูๆนะ นี่อ้าวตายแล้วเหรอ ถามจริง <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย มีที่เก่งกว่านี้เปล่าครับเนี่ยคือผมเก่งเกินไปเหรอครับ คือผมก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนี้นะการ PVP อ่ะผมแบบไม่เก่งนะทำไมคุณเวลน้อยเกินไปเปล่าเนี่ยคุณไม่ได้ไปเก็บเวลไง ยิ่งคุณจะเก็บเวลบ้างเนี่ยไม่งั้นคุณเปิดมาคุณโดนฟ้าผ่าคุณตายเลย คุณโดนฟ้าผ่าคุณตายหมดนะครับคุณมาเจอกับผมเนี่ยนนท์จ้า07อ่ะผมบอกแล้วผมตึง เวลน้อยไปเอาตัวเก่งนี้หน่อยมันมีคนเล่นอยู่เวลเยอะ ไม่ไหวหรอกพวกนี้สู้ไม่ได้หรอกไม่มีคนยืนไหววะคนยืนไหววะ
ไม่ต้องกลัวนะ มีข้าอยู่ทั้งคน
มีคนยืนไหววะ ไปเจอลิโป้ เอามังกรพ่นไฟใส่ โอเคไม่ตายลิโป้ลิโป้ เก็บงานลิโป้เก็บงาน damage ล้านกว่าเอง ไม่แรงหรอกเบาๆโดนไปล้านหนึ่ง ล้านเดียวล้านเดียวคือตอนนี้แต้มเรามันน้อยอะเราต้องเก็บแต้มอะถ้าจะปั๊มแต้มต้องปั๊มไงคนเนี้ยเนี่ยกดกดเรื่อยๆ คือแต้มเขาเยอะไงอ่ะไปแล้ว เอาแต้ม 2,000 นะหน่อย แต้มเขาเยอะแต้มเขาเยอะโอ้กีฬานายคะแนนเยอะว่ะ โอเคเราจะได้ 2,000 แล้วเราขอ 2,000 เราขอ 2,000 เราไม่ขอเยอะ กูอันดับหนึ่งกูอันดับหนึ่งแล้ว <laughs> กูอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ ตีอีก ตี กีฬาบอล แล้วเกมนี้ก็ยังมีระบบกิลด์ด้วยนะครับระบบกิลด์ก็จะอยู่ที่กองทัพนะครับก็สามารถที่จะสมัครเข้ากิลด์ได้นะครับเข้ามาก็จะมีพวกแบบว่า ทดสอบกองทัพอะไรเงี้ยนะก็จะมีการสนับสนุนนะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนได้นะโยนตังเข้าไปอะไรเงี้ยเรารวยไง เนี่ย คือแบบใครมีผมเข้ากิลด์ไปก็คุณก็โชคดีอ่ะก็เข้ามาดูกันได้ครับว่ามันให้ทำอะไรบ้างในกิจกรรมเยอะมากตัวเกมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยใครที่อยากจะได้ item code เนี่ยเดี๋ยวผมแจกไว้ให้ด้วยนะมี item code Nontakan แจกให้ด้วยนะคุณผู้ดูเอาไว้ไปเติมไปเล่นกันนะมีแจกเป็นเงิน300ตำลึงแล้วก็มี การ์ด L L A L L H A I L การ์ด1ใบนะครับอย่าลืมนะครับเกมนี้นี่มีกาชาให้เปิดมากถึง500ครั้งกันเลยทีเดียวเปิดกันอย่างสนุกสนานสุดเร้าใจอลังการสามก๊กของคุณเหนือจินตนาการท่องไปในโลกของสามก๊กแฟนตาซีที่เหนือจินตนาการพร้อมเขียนตำนานบทใหม่ของสามก๊กภาพสวยตัวละครแจ่มแจกหนักแจกจริงเปิดแล้ววันนี้โหลดเกมจากลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะอันนี้อย่าลืมมาสุ่มนะอันนี้มันสุ่มแบบได้แบบโคตรดีอะนะครับอย่าลืมมากดสุ่มตรงนี้ด้วยนะอันนี้แต่ว่ามันต้องเคลียร์ dungeon 40 ด่านผมจะมาสุ่มได้อีกทีหนึ่งนะเนี่ยแล้วก็มีอันนี้ด้วยเพชรคริสตัลหมื่นล้านเนี่ยโค้ดเดี๋ยวผมแจกไว้ให้นะก็แค่ใส่ไปปุ๊บก็เนี่ยได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดี ครับ บ๊ายบาย